ภัทรลาโซลาร์พาร์ค พลังงานแสงอาทิตย์ที่เปลี่ยนทะเลทรายให้เป็นแหล่งพลังงานสะอาด จากทะเลทรายแห้งแล้ง สู่ศูนย์กลางพลังงานสะอาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ยินดีต้อนรับสู่ภัทรลาโซลาร์พาร์ค โครงการพลังงานแสงอาทิตย์ที่เปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส เริ่มต้นจากการใช้พื้นที่ทะเลทรายกว่า 35,625 ไร่ ในรัฐราชสถาน อินเดีย ภัทรลาโซลาร์พาร์ค เป็นโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก จากเพียง 65 เมกะวัตต์ในเฟสแรก สู่ 2,245 เมกะวัตต์ในเฟสสุดท้าย โครงการนี้สามารถจ่ายไฟให้บ้านเรือนหลายล้านหลังคาเรือนทั่วประเทศ ไม่ใช่แค่ผลิตไฟฟ้า แต่นี่คือก้าวสำคัญในการลดการปล่อยมลพิษ และทำให้อินเดียบรรลุเป้าหมายพลังงานสะอาดระดับโลก ภัทรลาโซลาร์พาร์ค คือต้นแบบของการเปลี่ยนพื้นที่ไร้ค่าให้กลายเป็นแหล่งพลังงานสะอาด และแรงบันดาลใจให้กับทั่วโลก พลังงานสะอาดไม่ใช่แค่เรื่องของการผลิตไฟฟ้า แต่เป็นเรื่องของการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน ภัทรลาโซลาร์พาร์ค พลังงานจากดวงอาทิตย์ที่เปลี่ยนโลก ประเทศไทย ไปดูงานอะยัง